ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงชุดนี้ไปก็คือชุด 789 เราว่าเราจะลงชุดนี้ให้ ก็คือชุด 2 3 4 เป็นแบบชุดแบบปักหลักของเราแล้วก็ชุดนี้ เราก็ได้ลงไปก็สถิติก็ถือว่าเดินดียังไม่หลุดสำหรับชุดนี้เอาไว้เปรียบเทียบสำหรับชุดนี้มาทีนี้เราจะมาดูชุดนี้กันแบบปักหลักของเรากันว่าที่เรา ลงเป็นชุดนี้ เพราะอะไร มาดูแนวทางกันก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ พิจารณาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนำไปเลือกซื้อเลือกหานะก็คือ เราจะทำสถิติเท่าๆกันนะแต่สถิติการเดินของเขา ก็เยอะอยู่นะก็ ไปลองทำดูย้อนหลัง มาดูไอ้สำหรับชุดนี้ ทีนี้จะเป็นแบบชุดประกบไอ้นี้จะเป็นชุดแบบประกบแบบ ตัวเด่นนะ ประกบ เด่นบนเด่นบนแบบประกบคู่ก็เราก็ได้อธิบายไปแล้วก็คือชุดนี้ ทีนี้เราจะมาเป็นชุดนี้นะชุด ประกบคู่ชุด10หน่วย แบบปักหลักก็แล้วกันก็คือเป็นชุดนี้ไป ก็ มาดูไม่ต้องไป อะไรมากมายมาดูชุดแนวทางของเรากันเลย จะได้เก็บข้อมูลเอาไว้ ตัดสินใจกันก็คือชุดแรกจะได้อยู่ที่012หลัก10ของเรานะนี่ อันนี้คือหลักหน่วย ก็คือเข้าอยู่ที่มันออกที่00ก็มาเข้าอยู่ที่ เลข0นะชุดนี้ มาดูงวดต่อไป ออกที่77ก็มาเข้าอยู่ที่7 7อันนี้มาได้6 7 8อันนี้ได้5 6 7ก็มาที่7 7ชุดแรกได้8 9 0ชุดที่2ได้4 5 6มันมาออกอยู่ที่8 9 4อันนี้มาครบนะแต่ว่าเราเอาแค่10หน่วยพอก็คือมาที่เลข9แล้วก็มาที่ หลักหน่วยมาที่เลข4ก็ เข้ามาตรงหลักก็โอเคนะวันนี้ไอชุดนี้ก็ถือว่าโอเค ก็ งวดต่อไป4 5 6แล้วก็1 2 3ออกที่6 3อันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลข6อันนี้ก็มาอยู่ที่เลข3อันนี้ก็มาครบแล้วนะอันนี้ก็5 6 3ก็เอาแค่นี้ก็พอเอาแค่10กับหน่วยให้มันถูกก็พอไปก่อน มาดูงวดนี้ก็คือ ได้8 9 0 8 9 0 8 9 0แล้วก็5 6 7มันออกที่8 7อันนี้ก็8อันนี้ก็7ก็ มาครบอีกอันนี้ก็มาครบนะนี่3งวด3งวดติดแล้วมาครบ มาดูงวดต่อไปของเราก็คือได้อยู่ที่2 3 4แล้วก็6 7 8ออกที่2 7 7ก็มาที่เลข2แล้วก็ เลข7อันนี้ก็ถือว่ามาครบนะอันนี้ มีงวดนี้มาไม่ครบ ก็คือ ออกที่388หลัก10ของเรา ก็ยังคงเป็น เลข8อันนี้ก็ เลข8เส้นทางการเดินของเขา มานี่นี่นี่มานี่3มาดูงวดนี้กันจะได้ตัวไหน ก็คงจะเป็นชุดที่เราลงไปนั่นแหละมาดูวิธีการคำนวณก็แล้วกัน ว่าจะใช้ตำแหน่งไหนหลักไหนส่วนหลักหน่วยของเราก็ยังจะเป็นอันเดิมของเรานะ เพราะว่าเราจะใช้หลักหน่วยชุดนี้เดี๋ยวเราจะเอาอีกชุดหนึ่งมาเปรียบเทียบกับชุดนี้ก่อนเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆว่า ชุดหลักหน่วยของเราเปลี่ยนแต่ชุดหลักสิบ <coughs> แล้วชุดหลักหน่วยเผื่อมันไม่มาล่ะอะไรไม่มีชุดอื่นอีกเหลืออาจารย์เดี๋ยวเราจะเอามาลงให้ดูทำไมเราถึงเอาชุดหลักหน่วยชุดตัวเก่าของเรา แต่ชุดหลักสิบของเราทำไมต้อง เอามาเปรียบเทียบทั้งสองสูตรมันก็มีคนว่าอีกแหละก็ไม่เป็นไร ก็มาดูของเรากันชุดหลักสิบของเรานั้นก็คือ2บวก2เป็น4 1บวก1เป็น2 3บวก3เป็น6ก็บวกกันก็คือ4บวก6ก็ได้เท่ากับ0ดังนั้นก็เหลือ2ก็2มาลงก็คือ2 3 4ส่วนชุดไอ้หลักหน่วยของเรานั้นก็คงจะเป็น1 2 3เหมือนเดิมนะ1 2 3นี่มันจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะมาตำแหน่งไหน มาตำแหน่งนี้หรือเปล่า มาตำแหน่งนี้ก็สวยนะ2 3เพราะว่าเป็นเลขพี่น้องไง2 3ไม่งั้นก็3 2ก็เหมือนกันอะ2 3 3 2 4 3หรือเปล่า4 3ก็สวยเลขพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าแต้มจะเข้าหรือเปล่า นั่นนี่แต้มของเรายังไม่ได้ลงเลยเอายังไงก็เอาชุดนี้มาฝากเพื่อนๆดูก่อนเพราะว่า มันจะได้อยู่ที่2 3 4มันก็ทั้ง2สูตรที่เราเอามาลงเนี่ยก็คือชุดนี้มันก็ผ่านการใช้งานมาเหมือนกัน ก็สมาชิกเก่าก็คงจะทราบนะสำหรับชุดนี้มันอยู่ในไอสูตรเด่นของผม อีกชุดหนึ่งที่ว่าเป็นเด่นแบบชุด3ตัวหรือเปล่านะที่เราใช้กัน เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ มันเป็นชุดเด่นของเราอะ ที่เนี่ย เด่นแบบ3ตัว เราก็ยังไม่ได้ลงเลยชุดนี้ชุดเด่นแบบ3ตัวนี่เข้าดีอยู่ ชุดเด่นแบบ3ตัวของเรา เดี๋ยว ใจเย็น ข้อมูลผมช่วงนี้มันเยอะหน่อย เด่นแบบ3ตัวของเรา ชุดนี้หรือนี่ เด่นแบบ3ตัวของเราก็เป็นชุดที่เราเคยลงไปนั่นแหละแต่ผมก็ยังไม่ได้ลงเลยชุดเด่นที่เข้าในงวดที่แล้วเข้าที่เลข8อันนี้ก็เข้าเลข8ก็ดูเพื่อนๆก็ดูดิก็คือตำแหน่งก็เหมือนกัน กับชุดเนี้ย เดี๋ยวก็เหมือนกับชุดนี้แหละนี่เห็นไหมนี่ก็คือหลักแสนบวกกับหลักหน่วยแล้วก็บวกเลข9ของที่อันนี้ก็หลักแสนบวก เลข9ของที่ก็เนี่ยเอาชุดนี้แหละไป เห็นไหมสถิติการเดินก็ยาวฟึบมาเห็นไหม แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ ยาวฟุบเหมือนกันแต่ว่าก็พลาดอันนี้จะเป็นชุดเด่นบนล่างด้วยไงชุดเนี้ยแต่ว่าเขาจะมาบนเป็นสัดส่วนใหญ่ก็มาล่างอยู่แค่2งวดเอง นอกนั้นก็เดินมาดีแล้วชุดนี้ ที่มาชนกันอยู่ที่2และ3 2และ3ที่เราไปเน้นอยู่ที่เลข3ก็คือชุดนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาลงให้กับเพื่อนๆดูเราก็ยังไม่ได้ลงเลยเราก็เลยถือโอกาสมาลงชุดนี้ให้ก่อน แล้วก็ มันก็มีอีกหลายไอชุดอยู่นะที่ว่าเข้าสำหรับชุดตัวเด่นแล้วเราค่อยมาเปรียบเทียบทีนึงเพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้ลงเลยนี่ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวเราค่อยมาลงกันชุดนี้ก็ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวค่อยมาลงกันว่าจะได้ตัวไหนสำหรับชุดนี้ เอามาตัดมาคัดอีกทีนึงก็แล้วกันอันนี้เราเอาชุดที่ว่าเราเอามาจับเป็นคู่ชุดให้กับเพื่อนๆดูก่อนเอาไว้พิจารณาดูก่อนที่ว่าจะเป็นชุดนี้แหละแล้วก็ชุดนี้ก็คือได้2 3 4ก็คือชุดนี้แหละ แล้วก็หลักหน่วยของเราก็คือชุดนี้เดี๋ยวหลักหน่วยเราจะหามาเพิ่มให้อยู่เพราะว่ามันแค่สูตรเดียวส่วนหลักสิบนั้นมัน2สูตรว่าหลักหน่วยของเราจริงๆแล้วมันจะมาชนกับชุดนี้หรือเปล่าอ่ะยังไงก็ลอง ไอ้ติดตามก็แล้วกันสำหรับชุดไอ้นี้ของเราอ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ก่อนเอาชุดนี้มาฝากเพราะว่า จะได้รู้เส้นทางการเดินของเขา ว่า มันเป็นแบบไหน จะเลือกแบบไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆสมาชิกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันอ่ะส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ชุดตัวเด่นเดี๋ยวพาไปดูชุดตัวเด่นของเราดีกว่าเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ลงเลยชุดตัวเด่นของเราตั้งหลายสูตรเดี๋ยวเราค่อยไปพบเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ